กับพี่แพงจะมาเก็บผักใช่ไหมคะ เอาเอาตะกร้า เอาตะกร้าไปด้วยลูก
เราจะมาเก็บผักสดๆจากสวนเลยนะคะ
เอาตะกร้าไปลูก อ่ะตะกร้าลูก
แปลงสองแปลงสามนี่ลูกตัดแปลงสองแปลงสามนี่แปลงสี่ หนู
อ้าว ผิดแปลง อ่ะเก็บใส่ตะกร้าเลย ไปแล้วเราไปเดินแปลงสองกัน ยกตะกร้าไปด้วยลูก ไป อันนี้เป็นร้าน
อันนี้สวยไหม
อยู่ที่ฉะเชิงเทรา เขาให้เราเก็บผักด้วย
นี่ไงสวยมากเลยค่ะ
ว้าวไหนดูสิผักใหญ่มาก โอ้โห เอาพี่โอไปไหนแล้ว ไปเลยลูก ไหนแม่ดูสิ
เป็นหนา
โอ้
แม่ผักนี่เป็นหนา
ว้าว
เป็นหนาค่ะแม่
เอาไปทำกับข้าวไงลูก
ผักนี่เป็นไทยกับข้าวเหรอ
ใช่ หลังจากที่เราเก็บผักเสร็จ แล้วก็เอามาจ่ายตังค่ะ
ต้องไปแช่ตู้เย็นได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราก็เอาผักใส่ถุงแล้วนะคะ
ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ตู้เย็น ก่อนทาน
เอาไม่ต้องชั่งเหรอคะ
ใช่ค่ะเราคิดเป็นต้น
อ๋อต้นละยี่สิบเหรอคะ ต้นละยี่สิบบาทเท่านั้น โอ้โห ได้มาแล้วผัก จึงจึง <laughs> โอเค